ปลา ขึ้นต้น แล้วก็ เป็น เป็นสำนวนเนี่ย มี ด้วยกัน หลายสำนวน ปลาข้องเดียวกัน เราคุ้นอยู่ปลาซิวปลาสร้อย เราก็ได้ยินบ่อย แต่เอ๊ะปลาตกน้ำตัวโตหรือ ปลาตกน้ำตัวใหญ่เป็นยังไง มันหมายความว่า สิ่งที่สูญเสียไปมักดูมีค่าหรือราคาเกินจริงเสมอ เช่น ถูก ถูกกระชากสร้อยไปเนี่ย ที่จริงมันเป็นสร้อยทองเค แต่ คนที่ ถูกกระชากไปแล้วก็จะมีความรู้สึกว่า สร้อยคอนะเป็นสร้อยทอง อย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่า มีค่าเกินจริง ปลาติดร่างแห ใช้ได้สองสำนวนนะ จะปลาติดหลังแหก็ได้ ปลาติดร่างแหก็ได้ แต่ไอ้ปลาที่มันไม่ดีเนี่ย ก็คือ ไอ้ปลาหมอนตายเพราะปากเนี่ย ก็มีที่มาจาก ธรรมชาติของปลาหมอที่ใช้ปากพ่นน้ำเป็นฟองปุดๆขึ้นมาเหนือน้ำทำให้คนตกปลา หย่อนเบ็ดลงไปตรงตำแหน่งนั้นได้พอดี นี่แหละเป็นที่มาของปลาหมอตายเพราะปากปากพ่นพ่นน้ำออกมา ก็เปรียบเทียบว่าคนที่พูดพล่อยหรือพูดไม่ระวังปากจนได้รับอันตราย เช่น ไปด่าว่าเขา ถ้า เขาไม่พอใจเขาก็ไปแจ้งข้อหาว่า หมิ่นประมาทได้ อาจจะ ฟ้องร้อง เรียกค่าเสียหายได้ แล้วแต่ ว่า หมิ่นรุนแรงแค่ไหน เนี่ยมันจะทำให้ตายเพราะปากได้นะ นั้นเราก็ ให้ ระมัดระวัง เรื่องปากของเราให้ดี แต่ปลาหมอแถกเหงือกอะ ปลาหมอแถกเหงือกมันเป็นยังไง ก็เพิ่งจะ รู้นี่แหละว่า มันแปลว่ากระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อให้อยู่รอด ถ้าไม่ดิ้นรน ก็อยู่ไม่ได้ตาย ตัวอย่างเช่น ไปค้ำประกันเขา แล้วคนที่กู้เงินที่เราไปค้ำเขาถูกไล่ออกจากราชการ เวลาเจ้าหนี้เขามาทวง เขาก็ทวงจากคนค้ำ แล้วคนค้ำก็ไม่ได้มีอย่างอื่นที่จะเอามาชดเชยได้ก็มีเฉพาะเงินเดือนนั่นแหละ พอต้องใช้แทนเขาเพราะว่าตัวเองเป็นคนค้ำ จะทำยังไงอ่ะ เงินยังไงมันก็ไม่พอ ก็ต้องหาเลี้ยงชีพอย่างอื่น อาชีพสุจริต มันก็ต้องเหนื่อย มันก็ต้องลำบาก อดตะหลับขับตะนอน บางทีกว่าจะได้เงินมา เรียกว่าแต่ละบาทก็แทบจะขาดใจเสีย นี่แหละก็เรียกว่า ปลาหมอแถกเหงือกก็คือมันดิ้นรน ถ้าไม่ดิ้นรนก็ตาย ส่วนปลาใหญ่กินปลาปลาเล็ก มันก็แน่นอน แน่นอนว่าปลาเล็กแย่ ปลาใหญ่สบาย ก็เท่ากับสังคมในปัจจุบันนี้ บริษัทใหญ่ก็ฮุบกิจการ ฮุบไปหมด จนคนตัวเล็กๆ รากหญ้า ก็ไม่รู้ช่องทางจะไปทำมาหากินอะไร หาเลี้ยงตัวเองอาจจะแทบไม่ได้ ลำบากบางที อดมื้อกินมื้อ ก็เพราะปลาใหญ่กินไง ปลาใหญ่รวบกิจการกินปลาปลาเล็ก ดังนั้นสำนวนต่างๆเนี้ย ยังขาดตกบกพร่อง คือยัง มีสำนวนอื่นอีกไหมที่เกี่ยวกับขึ้นคำว่าปลาแล้ว มาเป็นสำนวนอันนี้ที่ หามาได้มีเท่านี้ มีอีกไหมช่วยบอกที